ในขณะนี้นะครับมีผู้ติดตามช่องเราแค่ 23% จาก 100% เท่านั้นถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกด Subscribe เพื่อให้หลอดสีม่วงมันเพิ่มขึ้นและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับโอเคผมก็คลิปนี้นะครับจะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2023 เหมือนอีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้จะทำการพูดถึงในส่วนของสิ่งที่ เข้ามาใหม่ทั้งหมดในวันนี้หรือว่าตั้งแต่ 9 โมงเช้าที่ผ่านมานะครับก็ มีทั้งแพ็คนักเตะทุกคนแล้วก็อีเวนท์ที่เข้ามาใหม่หรือว่าการแจกฟรีทั้งหมดที่เข้ามาใหม่ในวันนี้นะครับก็จะทำการสรุปให้ในคลิปนี้แล้วกันนะครับ บอกก่อนเลยว่า Konami สับขาหลอกอีกแล้วทุกคนก็สับขาหลอกเรื่องอะไรก็มารับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับแล้วก็ขอฝากไว้อีกเช่นเคยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดถึง 55% เลยนะครับคุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอนปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า10ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับที่มุมจอของเราคุณสามารถเชียร์ฟุตบอลร่วมกิจกรรมแจกฟรีเยอะแยะมากมายได้เลยนะครับ โอเคครับทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้จะทำการอัปเดตข่าวสารในส่วนของสิ่งที่เข้ามาใหม่ในวันนี้หรือว่าตั้งแต่9โมงเช้าที่ผ่านมานะครับ ก่อนนี้เลยทุกคนผมก็เข้ามารอตั้งแต่8โมงครึ่งเลยทุกคนนี่เลยนะครับก็เมื่อถึง9โมงตรงก็มีการแจกฟรีในส่วนของ login bonus ทุกคนก็ login ครบ7วันรับไป 60,000 GP แล้วก็50 eFootball Coin หรือว่า50ทองนี่ผมแล้วก็ในส่วนของ Special Login Bonus ก็ยังอยู่กับเราเหมือนเดิมนะครับในการแจกฟรี 100,000 กว่า GP ทุกคนแล้วก็ item change deal การแจกตำนานฟรี1ตัวแล้วก็ eFootball Coin หรือว่า50ทองนี่เองนะครับอันนี้ก็ยังอยู่กับเราเหมือนเดิมนะครับมาทุกคนมาดูในส่วนของสิ่งที่เข้ามาใหม่ในวันนี้กันนะครับอันนี้คือสดๆร้อนๆทุกคนที่ผมเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับอ้าวทำไมวะเนี่ยยังไงครับทุกคนมาดูนะครับว่าแพ็คใหม่ในวันนี้นะครับผมมีใครกันบ้างนะครับ ทำไมมันไม่มีรูปเมสซี่วะทุกคน อย่าบอกนะว่า ยังไงครับ มีริโกเดปอลทุกคนองตวนกิตมันแล้วก็มิโตวิดนะครับในส่วนของรูปหน้าปกนะทุกคน มาดูไส้ในกันบ้างนะครับแล้วอ้าวมี21คนครับทุกคน สรุปคือ เลโอเนลเมสซี่หายครับ จริงๆในแพ็คนี้คนมันจะมีมา22คนด้วยกันทุกคนที่ในข้อมูลที่มีการเปิดเผยมาก่อนหน้านี้คนมีทั้งหมด22คนด้วยกันนะครับมีเลโอเนลเมสซี่ด้วยคนแต่ว่า สรุปคือเลโอเนลเมสซี่หายทุกคนที่เหลือมาครบหมดเลยนะครับ อะไรครับเนี่ยมีแค่โรดิโกเดเปาคนเป็นองครักษ์พิทักษ์เมสซี่นะครับแต่ว่าเมสซี่หายไปแล้วทุกคน สรุปคืออะไรวะเนี่ยโดน Konami สับขาเราอีกแล้วนะคนนี่เลยนะครับก็ ผมเพิ่งเปิดดูสดๆร้อนๆทุกคนก็เปิดดูพร้อมกับทุกคนเลยนะครับ เนี่ยทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดว่าลิโอเนลเมสซี่มานะครับมันก็ต้องอยู่คนแรกของแพ็คอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่ เด่นที่สุดในแพ็คนี้แล้วก็เป็นตัวที่ทุกคนอยากได้มากที่สุดในแพ็คนี้แน่ๆครับแต่ว่า ในส่วนของรูปหน้าปกก็ไม่มีลิโอเนลเมสซี่ทุกคนผมรู้สึกแบบแปลกใจตั้งแต่แรกแล้วทุกคนก็มาดูในส่วนของอีเวนต์กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ สำหรับอีเวนต์ก็มีเพิ่มเข้ามา2อีเวนต์ด้วยกันนะทุกคนอันนี้ก็เป็นอีเวนต์เดิมๆทุกคน ก็สำหรับอีเวนต์ที่เข้ามาใหม่ก็คือนี่ทุกคนเป็นในส่วนของ อิตาเลียนลีกทุกคนแจกฟรี 30,000 GP ด้วยกันนะครับอันนี้ก็เป็นอีเวนต์ที่เข้ามาใหม่วันนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งอีเวนต์ก็คือ European Club Championship ทุกคนแจกฟรี 100,000 GP เลยด้วยกันนะครับก็เป็น2อีเวนท์ที่เข้ามาใหม่ในวันนี้ทุกคนแล้วก็ที่เหลือก็เป็นอีเวนต์เดิมๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Challenge Event ของ World Wide Club นะครับอันนี้ก็เป็นรูปของ Bayern Munich นะทุกคน อันนี้ก็แจกฟรีในส่วนของ Item Up Level นะครับแล้วก็ International Club นะทุกคน50 ทองแล้วก็ International Club U 2100 ก็ 50 ทองเช่นกันนะครับปิดท้ายด้วยทัวร์อีเวนต์ของ National Team ในการแจกฟรีไอเทม Change Deal วันนี้อันนี้ก็เป็นอีเวนต์เดิมๆนะทุกคนที่เข้ามาตั้งแต่วันพฤหัสนะผมแล้วก็ อีเวนต์ที่เข้ามาใหม่วันนี้ก็คือมีแค่2อีเวนต์เท่านั้นนะครับแต่ว่า ในส่วนของลิโอเนลเมสซี่หายครับทุกคน เมสซี่ไม่มานะครับ เอามาดูในส่วนของ match pass กันบ้างทุกคนว่าจะหลบอยู่ในหรือเปล่าก็ไม่มีนะคนใน match pass ก็ไม่มีนะครับ แล้วอยู่ไหนครับทุกคนโอ้โหเพราะว่าในข้อมูลที่เปิดเผยก่อนหน้านี้คนมันมีมาทั้งหมด22ตัวด้วยกันนะครับนำทัพโดยลิโอเนลเมสซี่เลยทุกคน แต่ว่าพอมาจริงๆครับทุกคนลิโอเนลเมสซี่หายครับ ใน eFootball ก็ไม่มีครับทุกคนในตลาดของ eFootball Point ก็ไม่มีนะครับ สรุปคือ konami สับขาหลอกครับทุกคนลิโอเนลเมสซี่ไม่มาจริงๆครับทุกคน นี่เลยนะครับ ให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับก็ ในส่วนของ club pack ก็ไม่น่าจะมีคนเพราะว่าในส่วนของแพ็คนี้เป็นของ full ทีมชาติอยู่แล้วนั่นเองนะครับเนี่ยทุกคนอ่ะเดี๋ยวเลื่อนให้ดูก่อนเลยกันนะครับเพื่อความแน่ใจนะทุกคน นี่นะครับก็เป็น10ทีมชาติที่มาตั้งแต่ เวอร์ชันที่แล้วนะคน ก็กลับมาดูอีกทีแล้วกันนะครับในส่วนของแพ็คของ Shining Star นะคนหรือว่าเป็นแพ็คของส่งท้ายฟุตบอลโลกอะไรประมาณนี้นะครับอย่างที่บอกไปแล้วครับว่าในฐานข้อมูลมันมีมาทั้งหมด22ตัวด้วยกันทุกคนแต่ว่า มาจริงๆก็คือ21ตัวเท่านั้นมุมหายไป1ตัวก็คือลิโอเนลเมสซี่นั่นเองนะผมโอ้โห และตัวที่หายคือตัวที่ทุกคนอยากได้ด้วยนะทุกคนอะไรคะเนี่ย konami โดนสับขาหลอกอีกแล้วทุกคนก็ เอาเป็นว่าตอนนี้นะคนนะปัจจุบันที่ผมทำคลิปอยู่นะครับก็คือลิโอเนลเมสซี่ไม่มีนะครับ ยังไงถ้ามีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการประกาศเพิ่มเติมยังจะมาการอัปเดตให้แล้วกันนะครับในส่วนของลิโอเนลเมสซี่นะคนก็ คิดยังไงกันบ้างกับ การที่โดน konami สับขาหลอกนะทุกคนหรือว่ามีใครรู้กันบ้างว่าลิโอเนลเมสซี่หายไปไหนก็คอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับ นี่แล้วคนก็เลื่อนจนสุดหาจนหมดแล้วผมหาไม่เจอแล้วในส่วนของลิโอเนลเมสซี่นะครับ เพราะปกติมันจะมาในแพ็คนี้นะคนแต่ว่ามันจะหายไปหนึ่งตัวก็คือลิโอเนลเมสซี่หายไปนี่ครับผมหรือว่า ตัวเกมน่าจะมีการถอดออกไปนี่ครับผมก็ยังไม่รู้สาเหตุนะครับว่าเป็นเพราะอะไรนะทุกคนโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ
ตัวเกมอาจจะตั้งใจดองลิโอเนลเมสซี่ไว้เผื่อว่า อาจจะมีการนำเสนอแพ็ครูปแบบใหม่หรือว่าการ์ดรูปแบบใหม่ของลิโอเนลเมสซี่ก็เป็นได้ทุกคนหรือว่าก็ไม่แน่นะคนอาจจะมีการแจกฟรีก็เป็นได้ทุกคนเพราะว่าอย่าลืมนะครับ ลิโอเนลเมสซี่นะคนได้รับแชมป์ฟุตบอลโลกเลยก็ เป็นนักเตะที่ได้รับรางวัลครบเกือบทุกอย่างเลยคนเลยก็อย่าลืมนะครับว่า เลโอเนลเมสซี่นะครับเป็น partner หลักของตัวเกมด้วยก็ไม่แน่ทุกคนอาจจะมีการแจกฟรีเพิ่มเติมก็ได้ทุกคนที่ตัวเกมเลยอาจจะเก็บไว้หรือว่าอาจจะ drop ไว้อะไรประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ต้องรอดูกันยาวๆทุกคนว่าจะมีการแจกฟรีมาหรือเปล่าในส่วนของเลโอเนลเมสซี่ทุกคนที่ดูอยู่นะครับคิดยังไงกันบ้างกับสาเหตุที่ตัวเกมเก็บเลโอเนลเมสซี่ไว้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแพ็ค Player of the Week ทุกคนที่สมควรมาหลายสัปดาห์แต่ว่าไม่มาทุกคนเลยก็แพ็คนี้นะผมได้มีการหลุดข้อมูลมาแล้วแต่ว่าเอาเข้าจริงๆก็ไม่มาเหมือนกันนะคนก็ทุกคนคิดว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับบางทีก็ อย่างที่บอกไว้แล้วทุกคนก็ไม่แน่นะครับว่าอาจจะมีการแจกฟรีก็เป็นได้เพราะว่าลิโอเนลเมสซี่ก็เป็น partner หลักของตัวเกมด้วยนั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันยาวๆทุกคนหรือว่าต้องรอการอัปเดตของตัวเกมหรือการประกาศของตัวเกมก่อนเองนะครับถ้ามีการอัปเดตเพิ่มเติมยังไงจะมาทำการอัปเดตให้ทราบในคลิปหน้าแล้วกันทุกคนหรือว่าจะมาทำการอัปเดตให้ทราบกันเรื่อยๆแล้วกันนะครับในส่วนของถ้ามีการอัปเดตหรือว่าถ้ามีความคืบหน้านะทุกคนโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง 55% เลยนะครับ คุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอน ปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ ที่มุมจอของเรา คุณสามารถเชียร์ฟุตบอลร่วมกิจกรรมแจกฟรีเยอะแยะมากมายได้เลยนะครับ